สมาคมตำรวจมุ่งมั่นยืนหยัดเคียงข้างตำรวจและประชาชน
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ
ตำรวจมีภารกิจในการรักษาสันติสุขของสังคม อันเป็นพื้นฐานสำคัญของความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน โดยหลักการทั่วไปแล้ว ตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การบังคับใช้กฎหมาย และการให้บริการในด้านต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ภารกิจของตำรวจไทย มีมากมายกว่านั้นหลายเท่าตัว อาชีพตำรวจนั้น เป็นอาชีพที่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี และเป็นอาชีพที่ไม่อาจรู้ได้ว่า การออกปฏิบัติหน้าที่แต่ละวันนั้น จะได้กลับบ้านพร้อมจิตวิญญาณ หรืออวัยวะครบส่วนหรือไม่ นอกจากนี้ ตำรวจยังเป็นอาชีพที่มีรายได้ต่ำ แต่ต้องทำงานภายใต้ความกดดันสูง ลักษณะงานมีความยุ่งยากซับซ้อนและตรากตรำ และอาจเกิดการพลาดพลั้งและการสูญเสียได้ตลอดเวลา การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้น จำเป็นต้องรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ เพื่อให้การปฏิบัติงานทุกด้านมีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างศรัทธาจากประชาชนได้มากขึ้น เพราะศรัทธาจากประชาชน คือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จขององค์กร
ด้วยเกียรติภูมิ
ด้วยการเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตำรวจ ซึ่งมีผลกระทบต่อสันติสุขของสังคมโดยตรง จึงได้มีการจัดตั้งสมาคมตำรวจขึ้น เพื่อการช่วยเหลือ สนับสนุน และเติมเต็มในส่วนที่ตำรวจขาด หรือไม่สามารถดำเนินงานได้ด้วยกฎหมาย หรือระเบียบข้อบังคับทางราชการ โดยสมาคมตำรวจได้รับการจดทะเบียนเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนายกสมาคมแล้ว ห้า ท่าน ปัจจุบันคือ พลตำรวจเอกวินัยทองสอง ปัจจุบัน สมาคมตำรวจมีวัตถุประสงค์ สิบ ข้อ ซึ่งอาจกล่าวสรุปได้ว่า สมาคมตำรวจคือเพื่อนผู้ใกล้ชิดที่จะประคับประคองตำรวจ ครอบครัวและองค์กรตำรวจ ให้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด ได้รับศรัทธาจากประชาชนมากที่สุด ซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคมในที่สุด หากกล่าวโดยสรุปแล้ว อาจกล่าวได้ว่า สมาคมตำรวจมีภารกิจหลักสามด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง ด้านการช่วยเหลือตำรวจและครอบครัว ทั้งด้านเศรษฐกิจพื้นฐาน และการไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับผลกระทบด้านต่างๆ จากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่สอง ด้านการพัฒนาเพิ่มขีดสมรรถนะการปฏิบัติหน้าที่ และกระบวนการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เช่น ระดมกวาดล้างหมายจับค้างเก่า หรือ ซี ซี โอ ซี การนำหมายจับเข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟน หรือ พี ดี ซี และการจัดสร้าง Google ทางการสืบสวน ด้านที่สาม ด้านการช่วยเหลือสนับสนุนในการสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือ สร้างมวลชน และศรัทธาจากประชาชน แก่บุคลากรและองค์กรตำรวจ ในด้านการบริหารนั้น สมาคมตำรวจได้จัดตั้งสมาคมตำรวจสาขาครบในทุกภาคและทุกจังหวัด เพื่อให้การปฏิบัติงานมีความครอบคลุม ใกล้ชิดกับตำรวจแต่ละพื้นที่ ซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและรวดเร็วยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาเราประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจทำให้การขับเคลื่อนองค์กรไม่คล่องตัวนัก อย่างไรก็ตาม สมาคมตำรวจได้จัดการเดินวิ่งการกุศลหนึ่งครั้ง หารายได้มอบให้แก่ มูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจ จำนวน สองล้านบาท เพื่อสนับสนุนสังคม และสมาคมตำรวจ อาทิ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ การมอบทุนการศึกษาแก่บุตรตำรวจที่ขาดแคลน การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผ่านศูนย์พิทักษ์ธรรม การจัดอบรมผู้บริหารร่วมตำรวจเอกชน ในหลักสูตรการบริหารงานตำรวจ ในยุคดิจิทัล หรือหลักสูตรพาด้า ปัจจุบันเรายังคงมุ่งมั่นเดินสู่หมุดหมายของเราต่อไป นั่นคือ การจัดหาสถานที่ตั้งและดำเนินกิจการสมาคมตำรวจ และสมาคมตำรวจสาขา เพื่อการพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สันทนาการ และการช่วยเหลือเกื้อกูล ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก ช่วยเหลือตำรวจที่เสียชีวิต และบาดเจ็บสาหัสจากการปฏิบัติหน้าที่ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย รวมเป็นเงิน สอ ล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท การมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจที่ขาดแคลนจำนวน แปดร้อยสิบ ทุน รวมเป็นเงิน สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท การจัดตั้งกองทุน ห้าแสน บาท ไว้ช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุ ป่วยอัมพฤกษ์ อัมพาตติดเตียง มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้น ไม่มีลูกหลานดูแล และขอรับการช่วยเหลือจากสมาคมตำรวจ การช่วยเหลือด้านความเป็นธรรมทางกฎหมายจากการปฏิบัติหน้าที่ การช่วยเหลือทางเศรษฐกิจพื้นฐานต่อครอบครัวตำรวจ การปกป้ององค์กรตำรวจจากการโจมตีของบุคคลภายนอก ร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อการสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือ และภาพลักษณ์ตำรวจ การจัดหลักสูตรร่วมตำรวจเอกชน การจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อการปฏิบัติหน้าที่บางประเภท การจัดกิจกรรมหารายได้เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานตามวัตถุประสงค์ของสมาคม นอกจากนี้สมาคมตำรวจยังมีหมุดหมายระยะต่อไป คือ การผลักดันให้องค์กรตำรวจเป็นองค์กรวิชาชีพที่ปราศจากการแทรกแซงของบุคคลหรือองค์กรภายนอก การเพิ่มพูนองค์ความรู้ ทักษะ และยุทธวิธี และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง
เพื่อนาที
เพิ่มขีดสมรรถนะในการปฏิบัติงานขององค์กรตำรวจให้ได้มาตรฐานสากล
ปัญหาสังคม
การสร้างความร่วมมือ ความเข้าใจ และสร้างศรัทธาจากประชาชน
ทุกด้วยกัน
การเชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจและผู้ทำความดีในด้านการรักษาสันติสุขของสังคม
เป็นพลัง
การสรรหาสมาชิกเพิ่มทั้งในส่วนข้าราชการตำรวจและบุคคลภายนอก
กายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคม
สมาคมตำรวจจะมีพลังต่อการเรียกร้องหรือต่อรองจะต้องมีจำนวนสมาชิกที่มากพอ ขอเชิญชวนเพื่อนตำรวจร่วมสมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพ ค่าสมัครเพียง หนึ่งร้อย บาท โดยสมัครได้อย่างง่ายดายผ่านเว็บไซต์ของสมาคมตำรวจ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที พี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
แม้พวกเราจะเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ยังมีความห่วงใยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน สมาคมตำรวจได้จัดตั้งตัวแทนครบทุกจังหวัดแล้ว มีกองทุนการดำเนินการมากกว่า สาม ล้าน ในปีหน้าจะมีการตั้งตัวแทน ในส่วนกลางครบทุกกองบัญชาการ จะทำให้การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บล้มตายจากการปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว คณะกรรมการทุกคนยังมีใจมีความกระตือรือร้นการทำงาน ด้วยความเสียสละเพื่อส่วนรวม ผมเชื่อว่าสมาคมตำรวจจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สมาคมจะไม่ไปรบกวนหรือเป็นภาระหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับน้องๆที่ยังรับราชการ เราจะเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้ขอ พวกเราจะร่วมกันหาวิธีการ win-win situation หรือทุกฝ่ายมีแต่ได้ เราจะร่วมกันเดินไปข้างหน้าอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีต่อไป
เย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ
สมาคมตำรวจมุ่งมั่นยืนหยัดเคียงข้างตำรวจและประชาชน